สวัสดีครับผม วันนี้ผม Saiber จะมาเล่าเรื่องตำนานของโปเกมอน ตอนที่หนึ่งให้ฟังกันนะครับผม ตอนที่หนึ่งครับผมเป็นเรื่องราวของ Pokemon เจ็ดสามหนึ่ง ครับ เรื่องราวนี้เกิดจากโปเกมอน Red and Blue เมื่อเราตั้งชื่อตัวละครว่า จี ซี เอ และไปพบชายออสแมน ซึ่งเป็นชายชราที่สอนจับโปเกมอนให้เราครั้งแรก แล้วไปยังถนนหมายเลข เจ็ด กอหญ้าที่ สามสิบเอ็ด ก็จะเจอเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ครับ เอาล่ะ เรามาเจาะลึกทีละรูปกันดีกว่าครับผม เพลงที่ใช้ประกอบนั้นเป็นเพลงของ Lavender Town ครับ ซึ่ง Lavender Town เนี่ย มีตำนานของมันเหมือนกันครับ ก็ติดตามชมใน part ต่อไปแล้วกันนะครับผม แต่ว่า part นี้เราจะพูดถึงโปเกมอน เจ็ดสามหนึ่ง ครับ ปฏิบัติการ เจ็ดสามหนึ่ง ก่อตั้งขึ้นเมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นถือโอกาสทางยุโรปวุ่นวายรบราฆ่าฟันกัน ตั้งตัวเป็นพี่ใหญ่ในเอเชีย โดยรุกรานเข้าประเทศต่างๆ รวมถึงประเทศไทยด้วย สหรัฐไม่เห็นด้วยพยายามบีบญี่ปุ่นทางเศรษฐกิจ จนในที่สุดญี่ปุ่นได้โจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ของสหรัฐ นำไปสู่การประกาศสงครามกับญี่ปุ่น กลการรบนั้นไม่นึกถึงมนุษยธรรมใดๆทั้งสิ้น ขอให้ชนะเป็นพอ รวมถึงสงครามประสาท และสารเคมี อาวุธชีวภาพด้วย ซึ่งเมื่อญี่ปุ่นบุกเข้าไปยังจีน ก็ได้ตั้งหน่วย เจ็ดสามหนึ่ง ขึ้นมา ที่เมืองฮาปิน โดยตั้งชื่อลวงๆว่าหน่วยปฏิบัติงานเกี่ยวกับการศึกษาภูมิคุ้มกันและบำบัดน้ำเสีย แต่วัตถุประสงค์ที่แท้จริงก็คือการศึกษาและการทดลองสารเคมี อาวุธชีวภาพ โดยมีนายแพทย์อิชิอิชิโร่เป็นผู้กำกับและผลักดัน ผลงานเขาส่งให้เกิดคดีฆาตกรรมทรมานมนุษย์มากกว่า สองแสน คน ซึ่งผมไม่สามารถเอารูปเหตุการณ์ขึ้นมาให้ดูได้ เนื่องจากมันโหดร้ายมากเกินไป เราขอเอารูปในเกมขึ้นมาแล้วก็แล้วกันนะครับ ซึ่งรูปแรกนี้เป็นรูปของอาคาร เจ็ดสามหนึ่ง รูปที่สอง รูปของกริมริปเปอร์ เป็นรูปของยมทูตตามความเชื่อของฝั่งตะวันตก ซึ่งรูปนี้ผมหาข้อมูลไม่ค่อยจะได้เลย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ รูปต่อมาเป็นรูปคนมุงอยู่บนโต๊ะทดลอง ส่วนรูปนี้เป็นอาคารใหญ่ของหน่วย เจ็ดสามหนึ่ง ชื่อของมันคือหอคอยปิงแฟก และรูปที่เห็นอยู่นี้ คือการฉีดโรคเข้าไปยังเชลย จนเกิดอาการของโรคแบบร้ายแรงที่สุด แล้วจึงเปิดหน้าท้อง รูปสุดท้ายเป็นรูปของธงชาติญี่ปุ่น ซึ่งมีข้อความว่า จักรวรรดิและจักรพรรดิอยู่ และในภายหลังเจ้าของเกมได้ทำการเก็บรอมเกมนี้ไปทั้งหมด แล้วนำมาจำหน่ายใหม่เป็นภาคที่ทำการแก้ไขแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ สนุกหรือเปล่าครับสำหรับ Pokemon 731 ซึ่งเป็นเรื่องแรกที่ผมมาเล่า ก็ผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เรื่องราวของโปเกมอน เจ็ดสามหนึ่ง ยังคงมีต่อ ต่อในส่วนของ ลาเวนเดอร์ทาวน์ และเรื่องราวครอบครัวของชาโตชิ ทาจิริ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น โปรดติดตามในตอนหน้า สำหรับวันนี้ คลิปนี้ ผม Saiber จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ